เดี๋ยวนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เอ ไอ เข้ามามีส่วนสำคัญในการทำงาน บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่ก็ไม่ทันสักที แต่พอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยงานก็เสร็จเร็วขึ้น แล้วก็ใครๆก็พูดถึงสิ่งนี้กัน เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นของเล่นๆอีกต่อไปนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งของการจะใช้เครื่องมือในการทำงาน แต่มันเป็นทางรอดของคนที่ทำงานในในยุคนี้และอนาคต ดังนั้นในหลักสูตร AI Gemini หนึ่งศูนย์หนึ่ง for Business ที่อาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าใจถึงการใช้ AI Gemini ก็จะเป็นหลักสูตรที่เป็นพื้นฐานนะครับ ที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่ขั้นที่ Advanced กว่านี้ได้นะครับ ในหลักสูตรที่เป็น Master Class ของอาจารย์บัณฑิตนะครับ ดังนั้นใน Gemini หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เราจะเรียนกันจากนี้ไปมีทั้งหมด เก้า บทเรียนนะครับ ที่จะพาทุกๆท่านเนี่ยไปตั้งแต่ระดับเบื้องต้นไปจนกระทั่งถึงระดับสูงเพียงพอที่จะเป็นพื้นฐานในการที่จะไปเรียน Master Class ของอาจารย์ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่า AI Gemini เป็นเครื่องมือที่เราจะทดลองเข้าใจ เอ ไอ อย่างลึกซึ้งเป็นเครื่องมือแรก ก็มาถูกทางแล้วครับ เพราะว่าความสามารถของ Gemini เอ ไอ เนี่ยถ้าถ้าเราไปเราอาจจะไปเทียบกับเครื่องมืออื่นที่เคยได้ยินเช่น ChatGPT คนที่เคยใช้ ChatGPT มาแล้วเนี่ยก็อาจจะทึ่งกับความสามารถของ ChatGPT Google Gemini ก็เป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่มีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนกันนะครับ สามารถที่จะเริ่มต้นใช้แบบฟรีได้ แล้วก็มีการจ่ายเงินเพื่อใช้ในเวอร์ชันที่สูงขึ้นและสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ Gemini เอ ไอ เนี่ยเป็น เอ ไอ ตัวที่เรียนรู้อย่างลึกซึ้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นวิธีคิดที่ผิดอะไรนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ครับทำไมเราถึงไม่ไปใช้ ChatGPT ล่ะครับ ก็มันเหมือนกับในโลกนี้มันมีเครื่องมืออยู่เยอะนะครับ ที่เราจะเลือกใช้ เราก็ต้องเลือกเครื่องมือสักอย่างหนึ่งที่เราจะลงลึกกับมัน และอาจารย์ก็ให้ความมั่นใจได้ว่า Google Gemini หรือว่า เอ ไอ Gemini เนี่ยเป็นเครื่องมือ เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพและมีอนาคตไกลเช่นเดียวกัน เพราะ Google เป็นเป็นเป็นบริษัทที่ทำเรื่องฐานข้อมูลอินเทอร์เน็ต แล้วก็เก็บข้อมูลอินเทอร์เน็ต ผมจะเรียกว่ามากที่สุดในในโลกก็ได้นะครับ แล้วงานที่อาจารย์ทำแล้วก็หลักสูตร Master Class ที่อาจารย์จะเปิดสอนอยู่เนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่ง เอส อี โอ สอง Content ฉะนั้นงาน เอส อี โอ และงาน Content เนี่ยเราต้องพึ่งพาฐานข้อมูลของ Google ฉะนั้นเราเราถ้าใครที่ทำ เอส อี โอ อยู่ใครทำ Content อยู่เนี่ยการที่จะใช้โมเดลของ Gemini ในการที่จะสร้างสรรค์งานต่างๆทางธุรกิจ รวมไปถึง คนที่ใช้แพลตฟอร์มทางธุรกิจงานออฟฟิศที่ใช้ Google Workspace นะครับ หรือว่าใช้เอ่อเอ่อใช้ Google One ที่เป็นสายคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ใช้ Gemini เนี่ยมันจะรวมอยู่ใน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 แพ็กเกจเหล่านั้นเลยนะครับ ก็สะดวกยิ่งขึ้นนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าในหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยของอาจารย์มีการเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง เราจะเข้าใจภาพรวมของ Gemini นะครับ การใช้งาน Workspace ของ Gemini มีอะไรบ้าง อันนั้นจะเกิดขึ้นในบทเรียนที่สองนะครับ บทเรียนที่สามก็พูดถึงการเขียน prompt ในในขั้นพื้นฐานนะครับ ว่า prompt คืออะไร เขียนยังไง แล้วการเขียน prompt มันคือการสั่งงานให้ เอ ไอ ทำงานนะครับ บทที่สี่ก็เป็นเรื่องของการคิดคอนเทนต์ต่างๆ การเขียน copywriting การด้านการตลาดนะฮะ โดยการใช้ Gemini ซึ่งมันเก่งมากนะครับ บทที่ห้า เป็นผู้ช่วยส่วนตัว เช่นสรุปการประชุม สรุป YouTube นะครับ คลิปวิดีโอต่างๆ สรุปข่าว สรุปอีเมล Gmail นะ รวมไปถึงการสรุปเอ่อเอกสารที่มีจำนวนมากๆ ให้มันเป็นลักษณะของ Executive Summary ก็ได้นะฮะ หรือจะมีการสรุปสถิติชาร์ตตาราง <coughs> Google Sheet หรือว่า Excel ให้ให้เป็นบทสรุปที่นำเสนอได้นะครับ หรือช่วยออกแบบคอนเทนต์ของ Presentation นะอาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าทำ Presentation ให้เลย แต่ว่าออกแบบเนื้อหาของคอนเทนต์ที่อยู่ใน Presentation ให้นะครับอ่าแล้วก็ยังมีความสามารถในการที่จะสร้างภาพสร้างคลิปวิดีโอได้นะครับ ในบทที่หก ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Gemini ในการวิเคราะห์ตลาดนะครับ วิเคราะห์คู่แข่งนะครับ วิเคราะห์ keyword เอส อี โอ รวมไปถึงการใช้ Gemini ในการที่จะดำเนินกระบวนการต่างๆ ที่ใช้การใช้ใช้ในการตัดสินใจด้านการตลาดนะครับนะฮะอันนั้นบทเกิดขึ้นในบทที่หก บทที่เจ็ดก็คือเอา Gemini มาออกแบบบทสนทนาถามตอบของแชทบอทเรามีแชทบอทใช่ไหมครับ แล้วแชทบอทเหล่านี้มันก็มีความสามารถเก่งขึ้น เราสามารถจะสร้างฐานข้อมูลคำถามคำตอบที่ทำให้ลูกค้าสามารถตอบสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอยตอบคำถามเหล่านี้ อันนี้ก็มีพื้นฐานที่จะสอนให้ว่าการสร้างคำถามคำตอบคำถามพบบ่อย หรือว่าคำถามที่ลูกค้าควรจะถามจากฐานข้อมูลสินค้าที่เรามีเนี่ย มันจะช่วยจัดการให้นะครับ แล้วก็ บทสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการ ใช้เทคนิค prompt ขั้นสูง หรือว่ามีความซับซ้อนในการที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยมันช่วย คิดวิเคราะห์และตัดสินใจแบบซับซ้อนได้ นะการเขียน prompt แบบซับซ้อนเขียนยังไง ให้มันทำงานหลาย ๆ อย่าง ภายใน prompt เดียวกันนะครับ มันทำยังไงหรือว่าการสร้าง prompt ที่มีความละเอียดแล้วมันก็ช่วยให้งานที่ออกมาเนี่ยมันมีความถูกต้องแม่นยำตามที่ต้องการมากขึ้น นั่นก็คือบทเรียนทั้งหมดสำหรับ คอร์ส AI Gemini หนึ่งศูนย์หนึ่ง for Business นะครับ ต้องเรียนให้ พวกเราทุกคนได้ทราบว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สพื้นฐานนะครับนะท่านที่เรียนในคอร์สนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ให้เรียนฟรีนะครับ แล้วก็ในคอร์สที่ Advanced ไปกว่านั้นเนี่ยอาจารย์มี Master Class ก็คือ AI เอส อี โอ Master Class กับอีกคอร์สหนึ่งก็คือ AI Content Mastery นะครับ เป็นสอง คลาสมืออาชีพที่สามารถจะเรียนต่อใน หลักสูตรพื้นฐาน ในหลักสูตรนี้ได้นะครับ เอาล่ะ เรา เข้าใจเป้าหมายแล้วนะครับว่าเรา มาเรียนหลักสูตรนี้เพื่ออะไร นั้นจากนี้ไปเราจะไปเข้าสู่บทเรียนแรกกันเลยนะครับซึ่งเป็นบทถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในบทถัดไปนะครับ